พลเรือตรีอนันต์นิ่มนวลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือครับได้มอบหมายให้นาวาเอกหญิงนงรัตน์สิงหโกวินรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นประธานในการเปิดการจัดกิจกรรม ห้าสไตรมาสที่สี่ ณ อาคารพักหมายเลขแปด โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีข้าราชการกำลังพลของโรงพยาบาลครอบครัวของข้าราชการและนักเรียนพยาบาลจบใหม่ที่พักอาศัยในบ้านพักข้าราชการโรงพยาบาลเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นาวาเอกหญิงนงลักษณ์สิงหโกวินนะครับได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรม ห้าสไตรมาสที่สี่ ตามโครงการหน้าบ้านน่ามองในบ้านน่าอยู่เหล่านาวีมีสุขก็ถือเป็นโครงการที่กองทัพเรือให้ความสำคัญเป็นกิจกรรมที่สามารถนำมาใช้เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขและรักษาสภาพแวดล้อมบ้านพักอาศัยให้ดีขึ้นและมีความสำคัญต่อผู้พักอาศัยการจัดสภาพแวดล้อมที่พักอาศัยที่สะอาดและเหมาะสมย่อมเอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีจึงถือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้แก่ผู้พักอาศัยอีกทั้งยังส่งผลให้ผู้พักอาศัยนั้นมีสุขภาวะที่ดีและช่วยสร้างความเป็นระเบียบวินัยให้เกิดขึ้นภายในหน่วยงานกระตุ้นให้ข้าราชการเกิดความรักความผูกพันและเกิดความรับผิดชอบต่อที่พักของตนเองปลูกฝังให้มีจิตใจที่รักความสะอาดรักความสวยงามและความเป็นระเบียบเรียบร้อย